สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel วันนี้ก็จะพามาพบคันนี้เลย มาพบกับคันนี้เลยนะคะ ดี บี แอล XLT นะคะ ไม่ไม่รู้จะเรียกว่ายังไงดี หล่อมากๆ ดูมากๆเลยนะคะในราคาค่าตัว แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ในเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์อัตโนมัตินะคะ จะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองนะคะ เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะคะ อันนี้ตอบโจทย์นะคะในเรื่องของสมรรถนะนะคะ ช่วงล่างนะคะ แล้วก็ในตัวห้องโดยสารนะคะ แล้วก็กระบะท้าย แล้วก็ body ของเรานั่นเองนะคะ ที่ปรับโฉมนะคะ เขาเรียกว่าอัปเกรดมาจากเดิม ซึ่งแบบว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้มากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันนะคะ บอกราคาค่าตัวเข้าไปแล้วเนาะ แล้วก็สมรรถนะของตัวรถไปแล้ว เดี๋ยวลุงพาชมรอบคันว่าเขาเพิ่มอะไรเข้ามาบ้างในรุ่นของตัวนี้นะคะอ่ะจริงๆแล้วมีอยู่หลายคันเลยนะคะ ที่เขามาแต่งหล่อแต่งอ่าตามที่เขาถูกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าดูสามารถสามารถดูคันนี้เป็นแนวทางได้แบบสมมุติชอบคันนี้นะคะ แบบแต่งแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้าฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี สีดำแบบนี้เลยนะคะ เป็นสี two-tone นะคะอ่าสีดำลูกค้าสามารถเลือกสีเป็นสีแดงได้สีขาวได้นะคะ มาพร้อมกับไฟสีส้มแบบนี้นะคะ Ranger นะคะ พร้อมกับสกู๊ปทรงฟิตด้านบนนะคะ เป็นมามัสแตงแรดกระทิงลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ใส่ครอบเข้าไปนะคะ สีดำด้านนะคะ ตรงนี้ลูกค้าคือเลือกมาเป็นสีดำด้านนะคะ แล้วก็สีเดียวกับตัวรถเลยครอบเข้าไปนะคะ เป็นกิมมิคของตัวรถนั่นเอง แล้วก็เดิมๆจากโรงงานที่ลุงบอกเลยก็จะเป็นตัวไฟ C-clamp นั่นเองนะคะ ที่ใส่ครอบไฟหน้าเข้ามานะคะ หล่อมากเลยนะคะ ใส่ครอบตรงรุ่น Ranger มาเลยนะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นรังผึ้งที่ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนนะคะ เรามาให้พร้อมกับตะแกรงดักหนูเลยนะ อันนี้ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นชุดแต่งฮอกนะคะ ที่ใส่เข้ามาให้นะคะ นี่จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกันแคลงเนาะ ก็จะเป็นสีโครเมียม แต่ว่าเราสามารถพ่นสีเป็นสีดำได้ ถ้าลูกค้าบอกว่าเออมันเด่นเกินไปอ่ะมันรถมันเป็นสีเทาสีดำอะไรอย่างเงี้ย เอออยากได้ตัวเดียวสีเดียวกับตัวรถจัดให้นะคะ เส้นโครเมียมนะคะ ก็จะรอมรอบในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล ที แบบนี้นะคะ ยังพูดชุดแต่งฮอกเรายังไม่จบเนาะ ก็จะมีไฟตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อ่า มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ขนาด หก นิ้วอย่างที่ลุงบอกไปเลยนะคะ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกค่ะ ลูกค้าสามารถติดชุดแต่งฮอกได้นะคะ หรือว่าลูกค้าสามารถเลือกล้อนะคะ ขนาดแม็กยาง สิบแปด นะคะ หรือว่า สิบหก นะคะ หรือว่า ยี่สิบ แต่ว่ายางแม็กเดิมจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ คันนี้ลูกค้าใส่เป็นของซูแม็กนะคะ ขอบสิบแปด นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าออฟเซ็ตธรรมดานะคะ ลูกค้าสามารถใส่ออฟลึกอ่าลบได้นะคะ ลบ ยี่สิบสี่ ลบ สามสิบสาม ลบ สี่สิบสี่ นะคะ ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ลายแม็กก็เลือกได้นะคะ ซีรีส์ยางได้หมดนะคะ ช่วงล่างเป็น twin tube อย่างที่ลุงบอกไป ถ้าลูกค้าต้องการที่จะเพิ่มความนุ่มนวลหรือว่ายกสูงนะคะ ใส่โช้คเข้ามาได้นะคะ ของ Profender ก็ได้ หรือว่าลูกค้าอยากใส่ในเรื่องของชุดแต่งใดๆนะคะ แต่งเข้ามาได้เลยนั่นเองนะคะ แก้มข้างนะคะ เป็นสัญลักษณ์เทอร์โบเดี่ยวแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีโครเมียม มีหลายคันมากๆเลยอะลูกค้าแต่ว่าอย่างที่ลุงบอกไปลุงจะเชียร์เป็นคันๆไปนะเพราะว่าคือคนเราชอบไม่เหมือนกันใช่ไหมอยากแต่งแบบไหนก็แต่งอะแต่ลุงชอบในโทนสีดำอยู่แล้วนะคะก็เลยเชียร์คันนี้เป็นพิเศษเลยนะคะโทนดำโทนเทาอย่างเงี้ยอะกระจกมองข้างนะคะตรงนี้สีเดียวกับตัวรถเลยมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะก็คือเป็นไฟเลี้ยวตรงนี้เป็นสีส้มนั่นเองนะคะกระจกนะคะลุงติดเขาเรียกอะไรนะฟิล์มเป็นเซรามิกให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะหรือเปอร์เซ็นต์สี่สิบ หกสิบ แปดสิบได้แต่ให้เซรามิกไปทุกคันเลยนะคะลูกค้าน่ารักมากๆนะคะเซลล์ใจดีนะคะอ่ะเบ้ามือจับนะคะใส่เป็นนี่เห็นไหมคะ Ranger นะคะตรงรุ่นเลยนะคะอันนี้ก็คือเวลาเราใส่แหวนหรือว่าเล็บเราจะไปขูดตัวรถเนาะอันนี้ช่วยได้ดีมากๆเลยนะคะเบื่อก็ถอดนะคะถอดทิ้งไปเลยนะคะหรือว่าถอดเปลี่ยนได้นะคะกันสาดนะคะใส่เข้ามาเพื่อเพิ่มกิมมิคของตัวรถนั่นเองใส่ไปให้เลยทั้งสี่ประตูหลังคาเราหลังคาลูกค้าใส่เพิ่มมาได้นะโอเคนะคะบันไดด้านข้างมาจากโรงงานเลยนะคะเป็นแบบแบบนี้เลยอัปเกรดมาจากเดิมซึ่งทำให้มันเขาเรียกอะไรนะมันกว้างขึ้นน่ะแล้วก็มันดูหล่อขึ้นมันดูแบบดุขึ้นเข้ากับตัวบันไดท้ายนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบันไดท้ายด้วยบันไดท้ายแล้วก็กันชนท้ายจะเป็นลายเดียวกันเลยลูกค้าคือมันหล่อมากๆนะคะแล้วก็ เอ็กซ์ แอล ที ของเราซึ่งซึ่งเราเพิ่มเข้ามาให้แล้วนะคะในเรื่องของกันชนท้ายนั่นเองลุงบอกเลยว่าคันนี้คือหล่อมาจากโรงงานเลยเราเพิ่มเข้ามาแค่ลายแม็กแค่นั้นเองแล้วก็กระสกู๊ปนะคะแล้วก็กระจังนะคะอ่ะแล้วก็ด้านท้ายนะคะเป็นไฟอย่างนี้เลยใส่ครอบเข้ามานะคะยังเป็นไฟหลอดฮาโลเจนอยู่นั่นเองลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะใครที่จองในเดือนเดี๋ยวรุ้งจะใส่ แอล อี ดี ไปให้อ่ะบอกอย่างนี้เลยพฤศจิกายนนะคะจองและรับรถภายในเดือนนะคะลุงใส่ให้อ่ะเดี๋ยวใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม inbox เข้ามาสอบถามนะคะอันนี้คือทิ้งไว้ให้ท้ายคลิปใครที่ดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปจะได้โปรนี้ไปเลยนะคะอ่ะฝาปิดท้ายนะคะที่รุ้งให้มาก็คือจะเป็นอ่าสติกเกอร์นะคะหรือว่าใส่มากกว่านี้ได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นปั๊ม Ranger ลงไปใช่ไหมคะแต่ลูกค้าสามารถใส่สติกเกอร์ตัวนูนนะคะอะคริลิกตัวนูนนะคะหรือว่าสติกเกอร์ที่เลือกลายได้ใส่โครนได้นะคะเป็นสัญลักษณ์ เอ็กซ์ แอล ที แบบนี้เลยนะคะอ่านี่อ่ะหล่อๆดูๆกันไปนะคะฝาอ่าแล้วก็ด้านด้านล่างค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพามุดลงไปดูนิดนึงอ่ะยางอะไหล่นะคะเรียบร้อยนะคะโอเคด้านในไม่ได้ดูนะลูกค้าเพราะว่าลุงพาชมแค่ชุดแต่งเฉยๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัวกิมมิคของตัวรถนะคะที่ชอบอ่ะเออเราชอบเราก็จะเชียร์คันนี้เป็นพิเศษนะคะคันนี้เป็นรถของลูกค้านะคะเออลูกค้าอยากติดแบบไหนอยากตั้งแบบไหนก็บอกเราเข้ามาแค่นั้นเองนะคะอ่าเป็นยังไงคะโอเคค่ะก็พาชมรอบคันกันไปแล้วนะคะทีนี้ก็คุยกับเซลล์นิดนึงแล้วกันเนาะอยากขายค่ะอยากขายมากเลยนะคะด้วยความที่อย่างที่ลุงบอกไปนะคะสมรรถนะนะคะราคานะคะแล้วก็การใช้งานนะคะตอบโจทย์ของลูกค้ามากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะเกียร์ออโต้อยู่ที่ เก้าแสนส สามหมื่นสี่พัน บาท เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าคันนี้นะคะ โอ้โห ลุยน้ำได้บอกเลยนะคะ แปดสิบ เซนนี่คือชิวๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะฝนตกน้ำท่วมนะคะ แล้วก็ลุยได้นะคะ แล้วก็บรรทุกหนักแล้วก็บรรทุกได้เพราะว่าอย่างที่ลุงบอกไปหน้าดิสหลังดำก็คือรองรับทั้งคนนะคะ ห้องโดยสารด้วยแล้วก็กระบะท้ายนะคะ เป็นดรัมเบรกที่รองรับน้ำหนักการใช้งานการบรรทุกเหมือนอ่า feel เหมือนรถสิบล้ออ่ะเออนะคะ แล้วกระบะบรรทุกได้นะคะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวรุ้งก็จะฝากคันนี้ไว้หน่อยนะคะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวรุ้งลาไปก่อนแล้วกันฝากไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ